สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เรามาทำเมนูไก่ต้มโค้กเนื้อนุ่มๆ กินคู่กับน้ำจิ้มรสเด็ดบอกเลยว่าอร่อยแซ่บเข้ากันมากๆ เราไปดูขั้นตอนการทำฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครัวสนามด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกเรามาทอดเนื้อไก่กันเลยครับ ตั้งกระทะเปิดไฟกลางใส่น้ำมันพืชลงไปประมาณท่วมเนื้อไก่นะครับ แล้วให้เรารอให้น้ำมันร้อนก่อนที่จะใส่เนื้อไก่ลงไปนะครับ จะใช้เป็นน่องไก่ติดสะโพกหนึ่งกิโลกรัมนะครับ ตอนนี้น้ำมันของเราร้อนแล้วนะครับนำน่องไก่ติดสะโพกของเราลงไปทอดเลยครับ ให้เราทอดไก่ของเรานะครับ ให้ผิวด้านนอกสุกเหลืองตึงทั้งสองด้านเลยนะครับ เวลาเรานำไปตุ๋นนะครับ หนังไก่จะได้ไม่เละนั่นเองนะครับ ให้เราทอดให้สุกทีละด้านนะครับ ตอนนี้น่องไก่ติดสะโพกของเราก็สุกด้านหนึ่งแล้วนะครับ ให้เราทอดอีกด้านหนึ่งให้สุกเลยครับ ให้เราระวังน้ำมันกระเด็นใส่ด้วยนะครับ น่องไก่ของเราก็สุกเหลืองตึงทั้งสองด้านแล้วนะครับ ให้เรานำน่องไก่ของเราขึ้นไปพักสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทำเมนูไก่ต้มโค้กกันเลยครับ ให้เราใช้กระทะใบเดิมได้เลยนะครับ รินน้ำมันออกเหลือน้ำมันไว้เล็กน้อยนะครับ และตามด้วยรากผักชีสามราก กระเทียมจีนทุบห้ากีบ พริกไทยเม็ดทุบหนึ่งช้อนชา ให้เราใช้ไฟอ่อนนะครับ ผัดให้สุกหอมเลยครับ ตอนนี้รากผักชีกระเทียมและพริกไทยแตกกลิ่นหอมแล้วนะครับ ให้เราใส่เนื้อไก่ของเราลงไปเลยครับ ใส่ไก่ลงไปแล้วนะครับ ตามด้วยน้ำโค้กหนึ่งลิตรนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ และตามด้วยปรุงรสชาติเลยครับ เกลือป่นหนึ่งช้อนชา ซีอิ๊วขาวสามช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรมสองช้อนโต๊ะ ขั้นตอนนี้นะครับให้เราปรับมาใช้ไฟกลางนะครับ แล้วเราจะรอให้น้ำเดือดก่อนนะครับ ถ้ามีฟองให้เพื่อนๆช้อนฟองออกด้วยนะครับ ช้อนฟองออกเสร็จแล้วนะครับ ให้เราปรับมาที่ไฟกลางค่อนอ่อนนะครับ เราจะเคี่ยวไก่ต้มโค้กของเราไว้ที่ สามสิบ นาทีนะครับ สิบห้า นาทีแรกนะครับ ให้เพื่อนๆมากลับด้านนะครับ ในระหว่างที่เราเคี่ยวนะครับ ให้เราหมั่นตักน้ำราดไปที่ไก่ให้ทั่วเลยนะครับ เนื้อไก่ของเราจะได้มีรสชาติที่อร่อยทั่วถึงและสีสวยนั่นเองนะครับ ในระหว่างเรารอเคี่ยวนะครับ เราไปทำน้ำจิ้มรสเด็ดกันเลยครับ รากผักชีซอยสามราก กระเทียมไทยสองช้อนโต๊ะ พริกขี้หนูกับพริกจินดาแดงนะครับ ตามชอบเลยครับ ให้เราตำให้ละเอียดเข้ากันเลยครับ ตำละเอียดเข้ากันดีแล้วนะครับ ตามด้วยน้ำมะนาวคั้นสด สาม ช้อนโต๊ะ แล้วให้เราคลึงให้เข้ากันนะครับ ที่เราใส่น้ำมะนาวลงไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะทำให้พริกของเราไม่ดำนั่นเองนะครับ คลึงเข้ากันดีนะครับ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว หนึ่ง ช้อนโต๊ะครึ่ง แล้วก็ให้เราคลึงคลึงให้เข้ากันเลยนะครับ คลึงให้น้ำตาลมะพร้าวละลายเลยนะครับ ในส่วนของรสชาติน้ำจิ้มนะครับ เพื่อนๆสามารถปรุงได้ตามชอบเลยนะครับ คลึงเข้ากันดีนะครับ ตามด้วยน้ำปลา สาม ช้อนโต๊ะ น้ำต้มสุก สอง ช้อนโต๊ะครึ่ง แล้วก็ให้เราคนให้ทุกอย่างละลายเข้ากันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เทน้ำจิ้มของเราพักไว้ก่อนรอจัดเสิร์ฟนะครับ ตอนนี้ไก่ของเราก็ต้มมาครบ สิบห้า นาทีแล้วนะครับ ให้เราช้อนฟองออกนะครับ แล้วก็วิดวิดน้ำนะครับ ราดไปที่เนื้อไก่สักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็พลิกกลับด้านได้เลยครับ พลิกเนื้อไก่ของเรากลับด้านแล้วนะครับ เราจะต้มต่ออีก สิบห้า นาทีนะครับ ให้ครบ สามสิบ นาทีนะครับ ระหว่างนั้นก็ให้เราหมั่นช้อนฟอง แล้วก็วิดวิดน้ำใส่เนื้อไก่เหมือนเคยนะครับ สูตรนี้นะครับ สามารถตุ๋นกับปีกไก่ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นไก่เนื้อแบบเป็นตัวก็ได้นะครับเพื่อนๆ ถ้าเราตุ๋นแบบไก่เนื้อเป็นตัวนะครับ ให้เราเพิ่มปริมาณน้ำโค้กเข้าไปนะครับ เราก็เคี่ยวไก่ต้มโค้กของเรานะครับ ครบ สามสิบ นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราปิดแก๊สลงจานจัดเสิร์ฟกันเลยครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะครับ เมนูไก่ต้มโค้กพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดสูตรครัวสนาม สีสันสวยงามหน้าตาน่ารับทานมากเลยนะครับ เมนูนี้เป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆเลยนะครับ เนื้อไก่จะมีความนุ่มหอมอร่อย เราจะได้ความหวานจากน้ำโค้กนะครับ ยิ่งได้ทานคู่กับน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ บอกเลยอร่อยเข้ากันมากๆ ถ้าเพื่อนๆชอบก็สามารถนำไปทำทานกันได้ในครอบครัวนะครับ หรือจะนำสูตรครัวสนามไปทำขายต่อยอดสร้างอาชีพให้กับครอบครัวก็ได้นะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน วันนี้สวัสดีครับ สุดยอดมากครับ เมนูนี้